บ่สนใจบ่ได้แอดมินก็คือพี่สาวของปิยฉัตรอีกคนนึงอ้ายก็คือ บ่บอก <laughs> ก็ถือว่าเขาสำคัญกับเฮาแหม่ เออ ก็เลยต้องฮักเขาไผมาเว้าก็บ่ได้เด้หวงคือกันเด้